เล่าเรื่องเซนิเท็นโด ตอนสาลี่ยินดีให้บริการ ทัตสึโอะทำงานเป็นคนขับแท็กซี่ แต่เขาไม่ชอบพูดคุยกับผู้โดยสาร พอเขารับผู้โดยสารที่ชอบคุยแต่ทัตสึโอะไม่คุยด้วย ผู้โดยสารจึงร้องเรียนกับบริษัทเป็นประจำ ทัตสึโอะจึงโดนตำหนิอยู่บ่อยๆ จนประธานบอกว่าถ้ามีลูกค้ามาร้องเรียนอีกครั้งจะโดนไล่ออก วันหนึ่งตอนที่เขากำลังไปทำงาน รถมอเตอร์ไซค์ของเขาเครื่องดับ ไคโดหลอกทัตสึโอะว่ามีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ในซอยและสะกิดบริเวณหูของทัตสึโอะ เขาเดินเข้าไปในซอยและเจอร้านเซนิเทนโด ซึ่งเบนิโกะต้อนรับอย่างดีและถามความปรารถนาของทัตสึโอะ ทัตสึโอะโกรธเพราะว่าเบนิโกะมีบริการที่ดีกว่าเขา และบอกว่าผมไม่ชอบคุยกับคนอื่น แต่เวลาทำงานก็จำเป็นต้องก็เลยคุยกับลูกค้าแบบส่งๆได้ เบนิโกะให้เลือกสองอย่าง ราคุกันแสนสนุกกับสาลี่ยินดีให้บริการ ทัตสึโอะจะเลือกราคุแสนสนุกแต่เปลี่ยนใจมาเป็นสาลี่ยินดีให้บริการแทน พอเขาออกมาจากตรอกก็พบว่ามอเตอร์ไซค์เขาไม่มีปัญหาแล้ว พอถึงที่ทำงาน เขาขึ้นรถแท็กซี่ตัวเอง เขาก็กินสาลี่ยินดีให้บริการ เขาไปรับลูกค้าคนแรก และร่างกายเขาขยับและให้บริการด้วยตัวเอง จนถึงวันหนึ่ง เขาได้ลูกค้าที่ใส่ชุดสูทแล้วบอกให้ทัตสึโอะรีบไปธนาคารและรอ5 นาที คุณสุภาพบุรุษกลับมาและขอไปสถานีรถไฟให้ไว ทัตสึโอะใช้ทางลัดจึงไปส่งลูกค้าทันขึ้นรถไฟ ลูกค้าจึงให้เงินรางวัลเยอะมาก เขาดีใจได้แค่วันเดียว เพราะวันถัดมาตำรวจมาที่ทำงานของเขา เพราะคิดว่าเขาสมรู้ร่วมคิดกับผู้ชายคนเมื่อวานนี้ ที่ทัตสึโอะไปส่งที่สถานีรถไฟที่เป็นโจรปล้นธนาคาร ด้วยพลังของสาลี่ยินดีให้บริการ เขารู้ว่าตำรวจอยากให้เขายอมรับผิด และเขาก็ยอมรับผิด เพราะไม่สามารถปฏิเสธความต้องการของคนอื่นได้ เล่าเรื่องโดยก้องกิจส่งตระกูล